ายดีพ่อแม่พี่น้องสสวัสดีเอฟซีกนออเดอรนดีตอนรับ พี่น้องไปกินตำมือนีิอันบโบเล่ตำเองด้วพี่น้องเนอะนั่นนั่นในอาทิตย์หนึ่งพอกันเนาะก็เลยชวนกันนัดกันไปกินตำพี่น้องเลยฮันคือฮันตู่เนาะอยู่บ้นสอกพี่น้องชวนสกุไล่แาวกุลิงอะไรก็สาวเจียอะไรก็บแซวนา ่ได้ไปโอ้หลายเดือนเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดท่านตําแล้วเนาะทุกคนอยู่ซ้ายมือเด รูปนี่รูปนี่ก็ได้ไปถือหมวกถือผ้าป่าเดียวเลยหัดผ่านตาแล้วทุกคนมือในหุ้บซึกหยิบหยิบเนาะชงสัยคนไปบุญเบิร์ตพี่น้องบุญหวานบึงวะเนาะพี่น้องจิ้วด้บ่อมองนี่มองอันห้องเพลงเลย หยุดสละวันมุองเพลงนี่แหละข้อห้ามในห้านเพื่อนนี่ห้ามน้ำอาหารในเครื่องดื่มเขามาในห้านอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะพี่น้องเพิ่นมีตูบไล้ออันอยังดีจริงเนาะเป็นเป็นซิปบายผมได้พี่น้องเีแยกไปเบิ่งนน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นอะไร่าเพิ่นมียังคล้ายไหลังจากที่เยากรบบุรีมาเฮง ดิงมามาเหลืออยู่บ่เ่มาจะฮึงเนี่ยนะต่งตามม่นร่วมตามร่วม นี่เทียบมูขนมอะบขนมนึ่งนี่นี่แ้วเธอย้ายตัวออกมั้ถกการมันก็กำลงกังพยายัมทำตาตามตามงมามากับตามเส้นร่วมเนาะ ดิมทางเลยพี่นเ,นเนาะในการขังอาหานเพื่อเนาะดิมทางทำอะไรคะแม่ค้าทำกินไก่ทำกินไก่กินมาทางไปเลยนี้ทางแล้วขอและโบข้อและอัลตีน Abei, ย laser, ยทำตีนกายอยู่ๆอ่ะอยู่ย şey ี่ิบยานาหน่มอินเลางใหม่กาเทาไรคะส้าหานหาพันกีบประมาณสี่สิบสี่สิบหาบาทนะทำทำทำตีนกากิ่นม่ค่าคนเก่าคนเดิมตามแสบคือเก่าตัวาใค่เปนหนุกซาวเป็นหนกซาวปัสั้างแล้วสั่งเซตเท่ากับสิปนนางถ่ายยูทูบน้องสี่น้องเนาะ คา,ากาศี่นางยังทังพูดเนาะไม่ค่าโสดอยู่สมัยนี้บอยิลบอกอะมเออื นั่งยืนนี่ก็ได้ยืนหันก็ได้นี่แหละวเดเย็นนะสูงนีเอาเนื้อนมังเนเตาไปบน้แมันเก่าบให้ได้หยุดนี่นว่มาเอาไหมนี่มาตูปนะอ่ะรายใจในจักหน่อยด้วยพี่น้องคนงามเนาะมองนี้แหละเอาเคยนั่งนะแค่เพ้นอยู่บนรถนะใะไอยูอะไรยูนั่งถห่ด ข้ามานั่งเล้วนะคะท่านผู้ชมตูบตัวนี้ได้ที่ข้าเคยนั่งเหรียญเี๋ยวถ่ายคลิปสุนะสาไลจักปฏิม,มาดรือบอพี่นาะสาไล่วนสาไลอยู่ซาคุไร่น่งอยู่นี่เดีวกันแนมไปเห็นหน,นันนะเนาะบรรยากาศราถแลนถนนนหรียญ แค่นั้นเลยอนนักเรียนนะเ<ง>มะื่อยเมย์มาเรื่องอะไรปิดเพิเ่มนะจักทิดหนาคนแหละทิดหนาไม่ใช่ไปเซ็งอยู่เดย์พางเฮียไปเซ็งยันพันเซ็ง,งจบซันนะ่ะ<ง>จบอันพักเพิ่มจะไปเดียวไทยบม่รูว้ว่าอะไรไม่มีตัง กับน้ำหน้าคือเกาไปหาน้ำหน้าหับจางมีสิวมือจะแข็งหมจ้าน้ำหน้าหับจางเอาเงินจังใบซะสักเจอได้ซะโสดจิ๋โจิืวอแกันแน่นจุกันตอนนี้เราก็นั่งรอต้มตำอยู่นะคะท่านผู้ชมก็เลยกินเทียบหมูรอนะคะสดเลย อากาศวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะเครื่องดื่มแล้วก็แป๊บซี่เครื่องดื่มมาแล้วค่ะทุกคนวันนี้เครื่องดื่มของเราก็มาแล้วนะคะท่านผู้ชมไปแป๊บซี่นะคะน้ำดื่มที่เราสั่งไปในวันนี้นะคะแล้วก็มีน้ำแข็งค่ะเทใส่แก้วเรียบร้อยค่ะ แล้วตอนนี้เด็กสืบเด็กเสืบหน่อยมาเด็กเต้นอยู่เต้นตดูพี่กัตจูมาส่งแล้วค่ะท่านผู้ชมจานแรกเป็นตำจำดวนตำเครืงดื่มจำดวนตำมีจำรวมรวมรวมกวำรวมกวนบอนี่ก็เป็นตำรวมนะคะท่านผู้ชมจำรวมรวบรวบลงมือได้เลย กินเห็นหนาสลิงยามได้กินยามนั้นเนาะพี่น้องจยากเสริมคออะไรสิบว่าข่อยสุดที่แล้วกินกินแสบกินนัวสลิงอะถ่ายคลิปยามได้เห็นแต่ข่อยกินเลยปวดจอยยิ่งเถอดีนะนะมีกินน่ะมาได้พี่น้องมึงซิ่มก็กินเนี้ยกินกินไปซังกับมิเตเน่เป็นตะอวนนะนี่มาได้พี่น้องเลยว่าแสบได้แล้วนะคะแสบยิบหมดละ เซบ้าบจาองน้งอเ้บีแบบบอูบอจ้ามาดูทุกคนมากินน้ำกันสไลด์สงมาอยู่คี่ดอกจักสิมาเด้อบอเนนะส่งมามาสิตาม,มานำลังอ่ะเช่นมาม,ามา่าเจียขียบไม่ทูดูปเจ็บเจ็บข้ามีงไงเลยข้ามีงไงเลยเออ ว่าเห็นกับวัฒนาเขาบุมาเขาอยาดเ๋ยวปะข้ามอะไรข้ามอะไรเสลียงมาคำใหญ่ๆแม่จานที่สองของเราก็มาแล้วครับ อันนี้เป็นตำม,มามา่าค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราขอเน้นเส้นนะคะเอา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 ข้าวกวงหนึงจานนะเออนี่ทุกคนนี่จานที่สองจีบวง,งบมือเจ้ากันเอืลยมือถูกนะจุนวันนี้เน้นเส้นนะคะท่านผู้ชมเผโอ้โหจานที่สองมาแล้วจานแรกอร่อยนะจานที่สองสด็งลุยจานที่สอง มางทิซิมจันเลยนไอเจ๊ดิ้งลงมือก่อนนะพี่น้องเอาไปลงสัน่นด้พี่น้องต่อจานที่สองจานแรกก็เส้นจานที่สองก็เส้นนะครับพี่พี่น้องเอาข้ามหนีเดี๋ยเน้อเอาข้ามแบบเนี่ยเนี่ยยิบซีอีกวะ แซ่บได้ยิ้นมาเข้มแซ่บเรียมือเหมาะเรียมือเสียดายเนาะอเสียทางนี้ได้สั้นไม่ได้หัวเซนอะข้ามใหญ่ไงเอิ่นพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อตําเมียดูเหมือนชอบเมนเล้อจุ๊บ มองไปก็จะเห็นรถวิ่งอยู่ในถนนเนาะบรรยากาศาคือแบบดีตง่เสียงเลยแกม,มีสองห้องเตียงบรรยากาศดีพี่นนองมองไปก็เห็นรถวิ่งไปวิ่งมาประมาณแสบเซบ6กไหมจะสร้างแล้ว จัดเก็บเป็นได้เลยโคตรเขมหยากแบบว่าอยากอันอยากออกแบบท่าหน้าเตยเนาะเค็มเจียวทุกคนเราสั่งก้อนเลือดต้มก้อนเลือดมานะคะเพราะว่าส้มตำของเราแบบว่ามันรสจัดไปนะเราก็เลยสั่งก้อนเลือดมะเกล้อดิ้งเนาะได้ได้มาดิ้งได้เจอ มันจะมาคุณเอ้ยหอนอากาศกินนวหอนกับังกาหอนหอนอะสซดต้มเลือหอนหอนมาเรื่องหนวกปากสร้นเลือเมื่อกี้หอนนี่นะ เบรดจ์หอดึงขนลูกว่ะอ่านุกสลิงเหล็กเยียมใช่ไหมล่ะพี่น้องยานพ่นตกห้ามหลังจากห้าวกินส้มตามเสรศษผนก็ลงเม็ดพอดีนะคะท่านผู้ชมพุ่นกำลังลงเม็ดพี่น้องพ่นสิตกห้ามแล้วเอิรนก็จ่อเซกวินอยู่เนาะนี่พุ่นมาแล้วพี่น้องเท่าไหร่ครับยักษ์พ้าเซนสามเซนสาม เดแสสมพี่น้องแสน,าน,นสามนาบึงยุค่ะเท่าไรเหลอเงินนะ,ออะทั้งหมดเท่าไร่ฉลิงอ่านมึงอะไรแสนสาม,มีเพเียงแนนอ่านมึงอ่ะมีตำตำรวมตำรวมเศสหพันสหพันประมาณประมาณประมาณเท่าไรยังสีบาบาทด้พี่น้องมีสหแบบสี่านำกรดซิเขียบหมู สิบสามเงื่อสิรวมทั้งหมดเป็นแสนสามพันกีบทุกคนถ้ลิงเลี้ยงแล้ววัอนี้พี่น้องเลยไปถึงเลขเร็วมึงขึ้นนี่วะไปถึงเลขริมแล้วพี่น้องมาซื้อเมื่อพ้นโต๊ะรับทางแล้ววันนี้อมมกจะันดีพี่น้องเลยยังเขียดห้องน้ำหน้าเจ้าเตรียมหน้าแล้วเตรียมลงหายลงหน้าแล้วพี่น้องเลยวันนี้ก็นเลยโต๊ะกาโต๊ะมุงแล้ววันนี้ พี่น้องมาซื้เมื่อบานเมื่อบลายต้องฝนตกทุกคนฝนตกระทางฝนตกละทางพี่น้องเอ้ยเมียแข่งเมียแข่งยานเปียกยานบสบายพี่น้องเลยโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เข้ากับสีคอสีจบคลิปเอาไว้เพียงสนีเด้อคลิปนี้กันสลิงพามาเลี้ยงตานะพี่น้องเนาะ ใจดีด้วยพึ่นหือเลขพี่น้องพึ่นหือเลขเล้าพี่น้องอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อสามพันถือสามพันตามของพ่อสามพันเลยใช่ค่ะตามกับพ่อะสียงมาพี่น้องโอเคเด้อพี่น้องสนาร์คิมอยู่เขอตัวลาไปก่อนบอกกันใหม่คิมหนาเด้อทุกคนบายสบายดีขาลังขาลัง ตอนนี้ฝนยังไม่หยุดตกอีกนะคะท่านผู้ชมแรงขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะเซตจะไปนอนทีเพ่าพี่น้องฝนยุดตกแล้วพี่น้องเลยใส่เวลาเดินทางกลับบา้านเดี๋ยววันนี้กันเลย